ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงงานนี้ยังไม่จบนะฮะจับตานิโคลัส มิเคลสันแข้งไทยคนแรกในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ โดยการนี้ทางด้านของหลังจากที่ก่อนหน้านี้สองทีมยักษ์ใหญ่จากทางด้านของลีกสูงสุดสวีเดนยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวนิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยไปร่วมทีมกระทั่งสุดท้ายแล้วสองทีมยักษ์ใหญ่จากทางด้านของลีกสูงสุดสวีเดนนะฮะ ยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวนิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยไปร่วมทีมกระทั่งสุดท้ายสองทีมยักษ์ใหญ่จากทางลีกสูงสุดสวีเดนต้องล้มเลิกดีลนี้ไปเนื่องด้วยค่าตัวของมิเคลสันแต่อย่างไรก็ตามนิโก้เองอาจจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่โผล่เวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ก็เป็นได้หลังจากที่ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เองที่ทีมที่มีประธานสโมสรเป็นคนไทยนะฮะจ่อจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งทางด้านของคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หวังที่จะเห็น หรือว่าพร้อมสนับสนุนให้มีนักเตะไทยคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์บนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วซึ่งนิโคลัส มิเคลสันคือแข้งทีมชาติไทยที่มีคุณสมบัติเหมาะที่สุดแล้วในตอนนี้เขาสามารถจะเล่นบนเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะ โดยทางด้านของนิโคลัส มิเคลสันแสดงให้เห็นแล้วว่าถึงว่าฝีเท้าของเขาในการดวลกับทีมยอดแข้งระดับท็อปอย่างทางด้านของทาคุมิ มินามิโนะของทีมชาติญี่ปุ่นซนฮึงมิน อีคังอินของทีมชาติเกาหลีใต้รวมถึงยังแสดงศักยภาพในการแข่งขันถ้วยใหญ่ของทีมเอเชียเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์มาแล้วในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมาดามแป้งผุดแคมเปญเชียร์ไทยให้ถูกกติกาเปิดบ้านรับเกาหลีใต้นะโดยการนี้มาดามแป้งประมุขบอลไทยผนึกกำลังแข้งช้างศึกชวนแฟนบอลไทยติดแฮชแท็กเชียร์ไทยให้ถูกกติกาแมตช์เปิดรังดวลเกาหลีใต้ในศึกคัดบอลโลกกรุ๊ปสี่นัดที่สี่ในวันอังคารที่สิบหกมีนาคมนี้พร้อมวางกฎเหล็กนะฮะข้อกำหนดการนำอุปกรณ์การเชียร์ในการเข้าสนามในครั้งนี้ด้วย โดยสนามกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมพร้อมด้วยแข้งช้างศึกผุดแคมเปญชวนชวนแฟนบอลเชียร์ไทยให้ถูกกติกาเพื่อแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมเชียร์ที่ดีในเกมเตรียมเปิดบ้านพบกับด้านของเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนัดที่สี่วันอังคารที่สิบหกมีนาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามราชมังคลากีฬาสถานซึ่งงานนี้มาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลก็ได้ระบุเลยนะว่าเรารักฟุตบอลไทยไม่ต่างกันแต่อาจจะมีวิธีการแสดงออกที่ต่างกันเรามาเชียร์ฟุตบอลไทยให้ถูกต้องตามกติกามาทำให้ฟุตบอลทีมชาติไทยอยู่ในอ้อมใจของคนไทยทั้งประเทศเพราะที่นี่คือบ้านของเรากันดีกว่าไหม โดยขณะที่ทางด้านของเหล่าแข้งช้างศึกนำทัพมาโดยทีมธีรทรบุญมาทันนะฮะ สารัชอยู่เย็น ชนาธิปสงกรสิน และก็บดินทร์ผารา ยังฝากถึงแฟนบอลเช่นกันนะว่าในสนามพวกเราเนี่ยทำกันเต็มที่ พวกเรานั้นพร้อมทำเพื่อทีมชาติไทย นอกสนามเองสิ่งสำคัญก็คือผู้เล่นคนที่สิบสอง พวกเราอยากจะให้ทุกคนมาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมการเชียร์ที่ดี และก็พัฒนาฟุตบอลไทยไปพร้อมกันครับ มาเชียร์ให้ถูกกติกาแล้วมาส่งแรงใจแรงเชียร์ไปพร้อมกันครับสำหรับกำหนดการการนำอุปกรณ์การเชียร์เข้าสนามการแข่งขันตามระเบียบของทางด้าน เอ เอฟ ซี ประกอบไปด้วย ห้ามนำเข้าหรือว่าจุดพลุประทัดหรือว่าไฟเย็น ห้ามนำเข้าอาวุธ ห้ามสูบบุหรี่ในสนาม ห้ามนำสารเสพติดเข้าในสนาม ห้ามนำป้ายหรือว่าสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเมือง การเหยียดหรือโฆษณาเข้าสนาม ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้าสนาม ห้ามเปิดใบหน้า ห้ามนำขวดน้ำ ขวดพลาสติก ขวดแก้ว และก็กระป๋อง ห้ามนำนกหวีด แตร และก็เลเซอร์เข้าสนาม ห้ามนำกล้อง ดี เอส แอล อาร์ และไม้เซลฟี่เข้าสนาม ห้ามบินโดรน และห้ามขว้างปาอุปกรณ์ใดๆในลงสนามในครั้งนี้นะ อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำให้ดี เพราะที่นี่คือบ้านของเราครับ ยังไงก็ต้องเชียร์เต็มที่นะฮะ อย่าใส่อารมณ์ในการเชียร์กันมากนัก ก็ถ้าเกิดว่าเกมเป็นรูปแบบยังไง เราก็ต้องยอมรับผลตามนั้นด้วยนะครับ ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยแบบถูกกติกากันดีกว่าครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงอัปเดตภาพล่าสุดสนามราชมังคลากีฬาสถานก่อนใช้จริงในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ โดยการนี้เปิดภาพล่าสุดของสนามราชมังคลากีฬาสถานนะฮะสังเวียนแข้งรังเหย้าของทีมชาติไทยที่จะใช้ทำการแข่งขันพบทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ปสี่นัดที่สี่ในวันอังคารที่ สิบหก มีนาคมนี้เมื่องานนี้นะครับผมทางผู้รับหน้าที่ดูแลสนามราชมังได้มีการเผยแพร่ภาพล่าสุดของสนามการแข่งขันเพื่อจะให้พร้อมมากที่สุดก่อนที่จะใช้รับมือกับทัพโสมขาวในทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดของโลกอย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของทีมชาติไทยซึ่งถือว่าลายหญ้ามีความสวยงามพร้อมใช้งานส่วนการระบายน้ำเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าระบายน้ำได้ดีใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลไทยที่ได้เห็นและก็รอชมเกมเกมนี้เป็นอย่างมากสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปทีมชาติไทยจะเปิดรังพบกับทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะฮะโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ปสี่นัดที่สี่วันอังคารที่ สิบหก มีนาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีณ สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี YouTube ช้างศึก Official และก็ Facebook ช้างศึก Official ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะสนามสวยมากเลยครับยังกับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงขวังซุนฮงรับอากาศร้อนเป็นปัญหาแต่ทีมต้องปรับตัวเพื่อสามแต้มนะ โดยทางด้านของหวังซุนฮงหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเกาหลีใต้รับอากาศร้อนในไทยถือเป็นปัญหาที่ทีมต้องรับมือและทุกคนนั้นพร้อมปรับตัวเพื่อจะชนะทีมชาติไทยให้จงได้ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้ได้เดินทางถึงประเทศไทยและก็ได้ลงทำการฝึกซ้อมเพื่อจะเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ปสี่นัดที่สี่ด้วยการเจอกับทีมชาติไทยโดยล่าสุดหางซุนฮงกุนซือทัพสมขาวได้ออกมายอมรับว่าสภาพอากาศร้อนเป็นปัญหาที่ทีมต้องเจอแต่จะปรับตัวให้ผ่านพ้นมันไปให้จงได้การที่เราเสมอกับทีมชาติไทยมาในเกมก่อนหนึ่งต่อหนึ่งนั้นแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้เรากดดันเพราะเป็นผลสกอร์ที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับเราแต่เกมหน้าเรามีโปรแกรมนัดสำคัญที่รออยู่เรื่องของอากาศร้อนที่ไทยอาจจะเป็นปัญหาสำคัญแต่เราต้องปรับตัวกับมันให้ดีและต้องเก็บสามแต้มกลับบ้านเราให้จงได้กุนซือในวัย ห้าสิบห้า ปีวันนี้ก็ได้กล่าวนะฮะสำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติเกาหลีใต้จะทำการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียกรุ๊ปสี่นัดที่สี่ด้วยการออกไปเยือนทีมชาติไทยณสนามราชมังคลากีฬาสถานประเทศไทยในวันอังคารที่ สิบหก มีนาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี YouTube และก็ Facebook ช้างศึก Official ในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ไทยกันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับหาได้ยังไงเปิดสถิติที่สุดของทีมชาติไทยในเกมที่บุกเสมอทีมชาติเกาหลีใต้ไปหนึ่งต่อหนึ่งโดยกันนี้เรามาเปิดสถิติกันดีกว่านะครับเรียกว่าที่สุดของที่สุดของทีมชาติไทยหลังเกมบุกเจ้าทีมชาติเกาหลีใต้ไปหนึ่งต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ป สี่ นัดที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาณสนามโซเวอร์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้โดยก่อนเกมการแข่งขันนัดที่สี่กับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันอังคารที่ถึงนี้ ก่อนที่จะเริ่มขึ้นนะฮะเรามาย้อนดูทางสถิติที่สุดของทัพแข้งช้างศึกในเกมนัดที่สามกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นทำผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันได้เลยนะครับสถิติผลงานของนักเตะทีมชาติไทยในเกมบุกเจ้าทีมชาติเกาหลีใต้หนึ่งต่อหนึ่งมีดังต่อไปนี้สะบัดบอลมากที่สุดนะฮะธีราทรบุญมาทันห้าสิบห้าครั้งจ่ายบอลสำเร็จมากที่สุดธีราทรยี่สิบเอ็ดครั้งจ่ายบอลสำเร็จในพื้นที่สุดท้ายมากที่สุดเจริญศักดิ์วงกรและก็ชนาธิปสงกรสินห้าครั้งโอกาสยิงมากที่สุดพีรดลฉ่ำสองครั้งยิงเข้ากรอบมากที่สุดสุประชัยใจเด็ดและก็สุบนัทเหมือนตาหนึ่งครั้งครองครอสบอลมากที่สุดเวรเทพป้อมพันธ์สามครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จมากที่สุดเจริญศักดิ์วงกรสองครั้งปะทะชนะมากที่สุดเจริญศักดิ์วงกรสองครั้งชนะดวลกลางอากาศมากที่สุดสุภชัยใจเด็ดแปดครั้งแย่งบอลกลับมาครองบอลได้สำเร็จมากที่สุดชนาธิปสงกรสินแปดครั้งและก็บล็อกมากที่สุดนะฮะเป็นธีราทรบุญมาทันสามครั้งสำหรับโปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยจะเปิดรังพบทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ป สี่ นัดที่สี่วันอังคารที่ถึงนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ